วันนี้ผมก็จะพามาดูข้าวฟ่างนะครับ ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างเขาออกกำลังออกเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้ผึ้งเขาก็จะมาดูดเกสรข้าวฟ่างนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเราเห็นอะไรสวยๆแปลกๆไม่ได้นะครับก็เลยเก็บภาพที่สวยมาฝากนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเขากำลัง ออกดอกนะครับออกดอกสวยงามมากเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับดอกเขา ก็ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ดอกใหญ่เกสรก็ ก็มีนะครับให้ผึ้งเขามาดูดเกสรนะครับ ดูดน้ำหวานเนาะ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับก็อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะครับ ก็อย่าดูบรรยากาศดอกข้าวฟ่างไปพร้อมๆกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับต้นเขาสูงมากเลยนะครับ สูงลิบเลยสูงท่วมหัวผมเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เลยเก็บภาพที่สวยมาฝากนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ ดอกนี้คือเขายังออกไม่สุดนะครับถ้าดอกสุดแล้วเขาก็จะดอกใหญ่นะครับ ก็สวยงามดีนะครับก็เลยเก็บมาฝากนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ดอกข้าวฟ่างเขาจะเป็นช่อนะครับเม็ดเขาจะน้อยๆนะครับ เม็ดน้อยๆก็สวยงามนะครับเม็ดน้อยๆเป็นเท่าริ้วไม้ขีดนะครับ ดอกข้าวฟ่างนะครับเม็ดข้าวฟ่าง ก็สวยงามนะครับ อันนี้นี่อันนี้เขาก็อย่างที่บอกนะครับเขากำลังออกนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับก็เลยเก็บมาฝากนะครับ นี่ก็กำลังออกนะครับนี่ อ้วนๆเนี่ยตรงนี้อ้วนๆเนี่ยตรงปลายเขาจะอ้วนๆนะครับ เนี่ยอ้วนๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเขากำลังจะออกดอกนะครับ เนี่ยเขากำลังจะออกก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผึ้งเขาก็มาดูดเกสรดอกไม้นะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับ ผึ้งเขาตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆไปพร้อมๆกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเม็ดเขาจะน้อยๆนะครับน้อยๆเท่าริ้วไม้ขีดนะครับก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ เขาไม่มีกลิ่นนะครับอดอกเขาไม่มีกลิ่นนะครับกลิ่น หอมของดอกข้าวฟ่างไม่มีกลิ่นนะครับ ก็จะเป็นธรรมดานะธรรมดา ก็สวยงามอีกนะครับเดี๋ยวเจอในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม